สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับ ใน Rockman X DiVE ทั้งหมดนะ หลายๆคนคงบอกว่าเอ้ยจะเคยถามมานานแล้วอยากให้รีวิวนู่นนี่โน่นนะ ผมไม่มีโอกาสมารีวิวสักทีหนึ่งนะ เพราะมีกิจกรรมมีอะไรหลายๆอย่างให้เล่นตลอดใช่ไหมครับ วันนี้เป็นโอกาสดีแล้วเพราะว่าตัวละครไม่มีอัปเดตแล้ว ทุกอย่างมันสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ดังนั้น เราก็จะมารีวิวตัวละครกันดีกว่านะครับผมอาจจะทำเป็นหลายคลิปนะครับ เพราะว่าตัวละครเยอะมากๆ แล้วถ้าเกิดผมทำคลิปเดียวยาวๆเนี่ยเผลอๆเป็นชั่วโมงไม่จบแน่ๆเลย เพราะว่าตัวละครเยอะจริงๆนะครับสำหรับ Rockman X DiVE นะ มาเราเริ่มจากตัวละครที่มี rank ต่ำสุดดีกว่าครับผม แล้วไล่ขึ้นไปนะครับ วันนี้อาจจะจบแค่ rank B กับ A นะครับ โอเค ตัวแรกโคบุนครับ นี่คือการเปิดตัวของน้องนะครับผม ถ้าเรากดคำว่าดูนะครับ เอากดผิด ถ้าเรากดคำว่าดูนะครับ ก็จะเห็นตัวรูปร่างน้องนี่ฮะ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดหมายหนึ่งที่หลายๆคนชอบมาซูมดูวาดภาพหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้เป็น ความเจ๋งนิดนึงนะ ในการจัดภาพจัด layout องค์ประกอบนะครับ สำหรับ rank B ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ ก็มีแค่นี้ครับ ตัวถัดไปนะครับผม เริ่มต้นตำนานนะครับ Rockman นะครับผม Rockman เนี่ยผมก็มีความทรงจำกับมันตั้งแต่เด็กเลยเนาะ เล่นมาตั้งแต่ Rockman 1 2 3 4 5 ยาวถึงภาค 11 นะครับ ด้วยความคลาสสิกของน้องก็คือท่ากระโดด แล้วก็ลูกเล่นของเกมที่มีเอกลักษณ์นะครับ นี่ จริงๆเราสามารถหมุนได้ด้วยนะตรงนี้นะครับ มาดูภาพโปรโมทดีกว่านี่ครับ ภาพนี้นะครับ จะเห็นว่าภาพโปรโมทกับภาพ เมื่อสักครู่ไม่เหมือนกันนะนี่ แต่งานภาพสวยจริงๆนะ คือเขาวาดใหม่อ่ะเขา redesign re-art ใหม่ แต่ว่าภาพนี้จะค่อนข้างคล้ายกับ Rockman 11 นะครับ แต่ว่าในตัวดีไซน์ภาพชุดเกราะหรืออะไรต่างๆ จะเป็น Rockman คลาสสิกอยู่นะครับ แต่ก็งานสวยมากๆนิดนึง แล้วก็ตัวของท่านี้จะเห็นเป็นท่าประจำคือการ charge shot นั่นเองนะครับ ตัวถัดไปนะครับ โอเปอเรเตอร์สาวแห่ง Rockman X8 นะครับอันนี้ผมมันสามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วยนะ ผมมาเปลี่ยน skin ไปครับ เพราะตอนนั้นมีกิจกรรมพอดี นี่ก็เป็น skin นี้ได้ ตอนเวลาเรากดดูในตัวของค่าสถานะนะครับ ตรงนี้นะ เราก็จะเห็น skin แบบนี้นะครับ นี่ พันเลตนะครับ ก็ เป็นโอเปอเรเตอร์สาวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเหตุการณ์ฮาๆอยู่เนาะในเกม เรื่องของตัวชุดเจ้าสาวที่ตัวเองไม่มีนะครับ ก็มีชุดว่ายน้ำมาชดเชยก็สงสารน้องเหมือนกันเป็นเรื่องฮาๆที่เหมือนกับ จงใจแกล้งอ่ะ คือเราไปแกงหม้อใหญ่ให้เขาอะครับผม เรามาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับพันเลตในชุดของยูกะตะนะครับผมนี่นะครับ ตอนกดดูตรงนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ผมมันต้องเก็บไง มันเป็นความทรงจำหมุดหมายเล็กๆอันนึงครับที่เฮ้ยถ้าเราไม่ใส่มาไว้เนี่ยเราจะหายไปเลยนะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องพาเลตนะครับผมที่มีลูกเล่นของตัวหุ่นตัวนี้ด้วยนะ หุ่นน่ารักตัวนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ชุดก็สวยงามมากๆจริงครับ คือเขาออกแบบมาดีไซน์มาเนี่ย ต้องบอกเลยว่า X-Dive เนี่ยดีไซน์งานสวยจริงๆครับ เหมือนเราพูดชมแต่ไม่เกมมันโดนปิดใช่ไหมก็ระบบเกมมันมีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของการ กาชาการได้รายได้ของเกมเนาะมันไม่ได้ยั่งยืนตรงนั้นนะครับถ้าเกิดไม่มีใครอ่ะเติมเงินตลอดทุกๆเดือนเนี่ย บริษัทเขาก็ไม่มีรายได้นะครับผม Accel นะครับตัวละครเอกที่ Capcom หมายมั่นปั้นมือมันจะเป็นตัวละครที่จะ ปฏิวัติวงการ Rockman นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ออกมาภาค 7 กับภาค 8 แล้วก็โดนดองไป คือเรื่องราวมันไม่ได้ไปต่อนะครับทุกคนก็คาดหวัง X9 เมื่อไหร่จะมา X9 เมื่อไหร่จะมานะครับ ผมบอกเลยว่าโอกาสยากมากๆเพราะว่าตัวของ X9 เนี่ย จริงๆว่าต้องบอกตัวของ X9 ไม่ถูกตั้งแต่ X6 X7 X8 เนี่ย3ภาคเนี้ยมันไม่ใช่ enough ไงมันไม่ใช่ enough king ครับก็คือเขาไม่ได้เป็นคนดีไซน์ story แล้วเขาเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะมีความอีหยังวะนิดๆนะครับผม X6 เนี่ยยังพอแบบก้อมแก้มได้คือเขาเติมบางส่วนเข้ามาเพื่อให้ X5 นะครับใน route ที่เราไม่ชัดเจนเนี่ยมันชัดเจนขึ้นมี way ไปทางอื่นได้นะครับแต่ว่าโดย way หลักของ X5 เนี่ยมันต้องไปเชื่อมต่อกับ Rockman Zero ไงคือจริงๆ Zero ต้องตุยแบบนั้นไปอ่ะเพื่อให้กลับมาเกิดใหม่กลายเป็น Rockman Zero ที่เป็น ร่างอวตารนะครับผมแต่ว่าพอเนื้อหามันไปแบบนั้นปุ๊บมันก็เลยเป็นคู่ขนานที่มันไม่มีวันบรรจบกันแล้วเรื่องราวมันเพี้ยนไปแล้วนะครับก็การทำ X9 มันก็จะเป็นเรื่องของการฝืนทำนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ นี่แมสซิโมครับผมตัวละครลูกเมียน้อยที่น่าสงสารที่สุดในจักรวาล จะว่าจักรวาลไม่ได้มีคนน่าสงสารเขาตัวหนึ่งครับสไปเดอร์นะครับสไปเดอร์ยังไม่ได้ตัวละครมาเลยนะแม็กซิโมเนี่ยเขายังได้มาเป็น character นะครับ rank B ก็ยังดีนะ และเป็นตัวละครที่น่าสงสารอันดับ2นะอันดับ1คือสไปเดอร์ใช่ไหมไม่มี character มาเลยแต่ตัวนี้เป็นอันดับ2ครับคือไม่มีร่างอัปเกรดครับ เฮียแกมีแบบไหนก็มีอยู่แค่เนี้ย มีร่างเดียวผมก็คาดหวังว่าจะมีแบบแม็กซิโมแซนกีฟสูตรอะไรบ้าไปโอ้ไม่มีตัวละครเขามีลูกเล่นเล่นมุกอะไรได้เยอะแยะเลยนะแต่ไม่เอามาครับก็มีท่าคลาสสิกของเขาอยู่คือยิงลำแสงกับท่าฟันขวานที่แรกๆเจ๋งมากๆแต่หลังๆไม่ได้ใช้แล้วไงก็เสียดายไปนะครับอันนี้ มา X ดีกว่านี่ครับ สุดคลาสสิกของเรานะครับผม Irregular Hunter ในตำนานนะครับ X นะครับมาพร้อมกับท่าทางสุดคลาสสิกนะครับนี่เราก็ต้องยืนท่านี้ก่อนใช่ไหมเต็ม full art ก่อน แล้วเราก็ค่อยมาซูมครับปึ๊บนี่ฮะ งานภาพก็สวยเช่นเคยนะการลงแสงเงาอะไรสวยสุดยอดมากๆนะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์ในตำนานที่สามารถไต่กำแพงได้นะเขาบอกว่าเป็น Irregular Hunter ขั้นเทพนะครับ X เนี่ยก็จะมี skin ด้วยนะ นี่เราไปดู skin เขาดีกว่า skin ของ Command Mission นะครับ ก็ยังเป็นท่าเดิมนะครับผมตรงนี้ แต่จุดเด่นของ Command Mission คือผ้าคลุมด้านหลังเนี่ยฮะมันพริ้วมากมันเท่มากตอนเล่นในเกม RPG ใช่ไหมสนุกมากๆนะครับนี่ art ก็จะเป็นแบบใหม่ด้วยครับเปลี่ยน art ไปด้วยครับไม่ได้เป็นแบบท่า เดิมแล้วนะครับเป็นท่านี้แทนนะครับผมแล้วก็งานดีไซน์อะไรก็ยังเท่เหมือนเดิมเรียกว่าเข้มขึ้นดีกว่าเรียกว่าเข้มขึ้นก็ได้ครับนี่งานเข้มงานเข้มนะครับ แล้วก็เป็น Rockman X แบบยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริงนะครับ Skin ถัดไปนะครับผม XMK version นะครับ ก็เป็นงานโมเดลนะ อันนี้ก็หลายๆคนก็ชื่นชอบกันนะครับนี่ฮะงาน art ก็จะเป็น X ในเชิงของตัว ดีไซน์แบบ ล้ำสมัยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะ ผมชอบดีไซน์ของเกราะขา part ขาดีกว่า ไม่ใช่เกราะดิเพราะมันยังไม่ได้เป็นเกราะ X เนอะ X Armor เนอะ part ขาแล้วก็ part ต่างๆเนี่ยดูเป็นแบบหุ่นยนต์มากขึ้นนะครับ Mechaniloid มากขึ้นแล้วก็ตัวของดวงตาเนี่ยเท่มากๆนะครับ แบบมีความมุ่งมั่นนะครับ ในเรื่องของความยุติธรรมสูงมาก นอกจาก part นี้ก็จะมี skin อีกตัวหนึ่งด้วยครับผมมันคือ skin นี้ครับ นี่ skin สีขาวครับผมถุงมือแดง เรียกว่า skin นี้เนี่ยผมเห็นปุ๊บผมนึกถึง X2 เลย นะครับ แล้วก็ skin ตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน แต่ว่าชุดนี้สวยจริงๆครับสำหรับ X นะครับ ก็จบไปแล้วครับกับ Rank B นะครับ โอ้ตอนแรกคิดว่าพูดนิดเดียวนะ ผ่านไป7นาทีแล้ว มาดู rank A กันดีกว่า นี่ Rockman Ryusei ครับผม จักรวาลเกือบสุดท้ายนะครับผมในซีรีส์ยาวของ Rockman จริงเป็นจักรวาลสุดท้ายแหละนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ล้ำสมัยไปอีกขั้นหนึ่งของ Exe นะครับผม ตอน Exe เนี่ยก็ว่าล้ำสมัยแล้วนะครับ เข้าไปดิจิตอลริวเซก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม เรียกว่าลูกเล่นมากขึ้นลูก ความเจ๋งของเกมก็มากไปด้วยนะ แต่ว่าเป็นภาคหนึ่งที่ผมไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องเกมนะครับ ก็คาดหวังว่าเดี๋ยวหาวิธีการเล่นมาอีกทีนึงเนาะแต่ว่าเนื้อเรื่องเกมยาวจริงนะ คือมันเป็นเกม battle ต่อสู้แบบ Rockman ก็จริงแต่ว่า มันมี story ที่ค่อนข้างยาวนะครับ ก็เล่นหลายชั่วโมงอยู่นะ ตัวถัดไปครับ ตัวนี้ไม่คิดว่าจะมาก็มานะตอนนั้นนะครับ มันคือ Rockman Thunderbeam Version คือตอนนั้นอ่ะ ของเล่นมันขายเยอะ จะเรียกว่า Rockman ชอบขายของเล่นอยู่ไม่กี่ท่าคือ Thunderbeam บ้างถ้า X4 ก็เป็น X5 อะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาขายของมาแล้วก็งานภาพตัวนี้ก็ ก๊อปภาพเดิมมาเปลี่ยนสีนะครับ เรียกว่าแค่ทำ art ใหม่นะบางคนก็บ่นว่าแบบอะไรวะตัวใหม่ไม่ลงทุนเลยนะครับ แต่ตัว Rockman Thunderbeam เนี่ยเก่งนะ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ตัวไม่ลงทุนตัวที่ 2 ครับ X Rising Fire Version นะครับผม แต่เก่งนะตัวนี้คือ damage แรงมาก เป็นตัว rank A สมัยก่อนที่ผมมาชอบใช้มากๆ เพราะว่าตัว damage เขาสูงมากครับ และภาพก็ยังเป็นเช่นเคยครับ คือไม่ลงทุนนะ เปลี่ยนสีอีกแล้ว นะครับ ย้อมแมวย้อมสีนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะมาทุกตัวเลยไหมว่าทุกสีเลยไหมแล้วสุดท้ายก็ไม่มาครับมาแค่นี้แหละ ต่อไปครับผมวาจูริล่า FF ครับ นี่หนึ่งใน character สุดร้ายนะครับผม Nightmare Police นะครับ ก็ถือว่าเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับผมงาน art ตัวนี้เป็นงาน art ตามคลาสสิกปกตินะครับ ก็ภาพซูมก็ถือว่าท่าเท่มากนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับ แล้วก็ตอนซูมไปเนี่ยลูกล่าลูกไม่ใช่ลูกล่าม รูปร่างแล้วก็ลูกเล่นเนี่ยครับกลายเป็นคำผสมเฉยเลย ออกมาเท่มากๆนะครับผมชอบมากๆเลยตัวนี้นะครับ ส่วนงาน skin ก็อย่างที่บอกไปนะฮะเปลี่ยน skin ได้นะอันนี้ผมไม่ได้มานะ คือมันต้องไปแข่ง rank อันดับสักอย่างจะได้ชุดสีแดงมาเป็นเซนวาจูล่า MC นะครับผมไม่ได้เซนวาจูล่าตัวนี้มานะครับ แต่ก็ไม่มีความรู้สึกปัญหาอะไรใดๆนะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวคลาสสิกนะครับ สีเหลือง ถ้าโจมตีเขาก็ยังเป็นแบบเดิมแล้วก็ฟาดดาบแค่นี้เองนะครับไม่ได้มีอะไร จะสีไหนก็ท่าเดียวกัน ตอนแรกผมคิดว่าแบบพอมาเป็นภาคคริสต์มาสอะตัวเนี้ย CT New Christmas Version นะมันจะเป็นอะไรที่พิเศษแต่ไม่ครับเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับผมเป็นตัวของ Rockman Exe ครับ Rockman Exe ก็เป็น story ตัวหนึ่งที่เจ๋งมากๆตัวหนึ่งนะผมชอบมากๆเหมือนกันเพราะว่าเนื้อเรื่องเกมเนี่ยมันเจ๋งแล้วก็มีลูกเล่นในการที่จะไปทำในส่วนของการเก็บการ์ดนะครับจัด deck building ด้วย คือเป็น Rockman ในเชิง deck building นะครับ จัด deck ทีมตัวเองนะแล้วก็เอาการ์ดเข้าไปเล่น combo กันนะครับการ์ดจะสุ่มอะไรออกมาเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยเราก็ต้องสุ่มแล้วก็วาง combo ว่าในแต่ละตาทำ damage เท่าไหร่ถ้าเราทำ damage จบไวแล้วก็ได้ rank ดีแล้วก็จะได้การ์ดอะเลเวลดีมาด้วยนะครับคือเวลาสู้กับบอสเนี่ยมันมีเกรด rank ด้วยถ้าเราเล่นดีๆได้ rank S มาหรืออะไรเงี้ยก็จะดีมากๆนะครับแล้วก็บอสเนี่ยสู้ได้ครั้งเดียวโอกาสที่จะพลาดก็คือพลาดเลยดังนั้นก็จะต้อง save load เข้าไปบ่อยๆนะครับเพื่อเข้าไปเก็บ rank ดีๆมานะครับซึ่งก็สนุกมากๆสำหรับ Rockman Exe นะครับเสียดายผมเล่นไม่จบทุกภาคนะเพราะว่าภาคหลังนี้ไม่ไหวจริงคือพออายุเราเยอะเริ่มเยอะนะครับไม่ใช่เยิ่มดิอายุเราเริ่มเยอะเราก็เริ่มมีเวลาน้อยลงเกมที่ต้อง take time มากๆเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ภาคแรกผมเล่นจบละเอียดยิบเลยนะคือ 100% เก็บทุกอย่างเลยครับเพราะเป็นภาษาอังกฤษอ่านง่ายไงเราก็เล่นจนเกลี้ยงเลยฮะคือสมบูรณ์มากจริงครับไม่มี อะไรที่ไม่ได้เก็บเลยครับ perfect มากๆนะครับแต่ว่าภาค2เนี่ยก็คือเล่นแป๊บๆไม่ไหวแล้วนะครับหมดสภาพนะครับ ตัวละครสุดเทพอีกตัวนะครับผม ชื่อเดียวกับผมเลยนะครับ Rockman Walnut นะครับผม ก็เป็น Rockman Dash นะครับเป็นจักรวาลซีรีส์หนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นจักรวาล ก่อนของก่อนของก่อนของทุกอย่างเลยนะครับเป็นจุดต้นกำเนิดของ Rockman ทุกอย่าง ตัวละคร Rockman ตัวนี้ก็เป็น Rockman ที่น่าเศร้าอีกคนนึงนะครับเพราะว่า ออกมา2ภาคไม่รวมภาคทอมโบนนะครับ แล้วก็ไม่ออกต่อนะครับจริงๆออกต่อภาค3แหละแต่ว่ามีดราม่าก่อนก็คือพอเป็นดราม่าปุ๊บเนี่ย มันเรียกว่าดราม่าก็ไม่ถูกเนาะคือเอาภาค3มาให้ชิมอ่ะชิมลองเล่นแล้วยอดตอบรับมันไม่ดี Capcom ก็เลยปิดโปรเจกต์เฉยเลยครับ ทุกคนสามารถไปดูในคลิปผมได้นะผมเล่น Rockman Dash 3แบบเวอร์ชั่น8บิตนะครับที่ fan-made ทำเพื่อไปช่วย Rockman กลับมาจาก บนดาวบนดวงจันทร์นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเจ๋งอันนึงที่ผมว่าแฟนคลับเขารัก Rockman คนนี้แหละเขาก็เลยไปช่วยเขากลับมานะครับผมแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดในภาค2เนี่ยมันมีตอบคำถาม100ข้อนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมมานั่งจดกับเพื่อนน่ะเพื่อตอบคำถามเอา drill สว่านน่ะนานมากถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดขออภัยนะครับแต่ว่ากว่าจะตอบคำถามครบเนี่ยก็ยาวนานจริงครับแล้วก็ประทับใจในตัวเองคืออ่านไม่ออกแต่ทำได้เว้ยนะครับจดทุกคำตัวอักษรขึ้นหน้าเขียนแบบไหนตอบอะไรไปตอบถูกหมดสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์ด้วยไง คือยุคโทรศัพท์ผมมันไม่มีอ่ะแบบถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ลำบากนิดนึงผมต้องใช้วิธีการจำจดตัวอักษรคันจิเอาอ่ะ แล้วก็จำว่าอันนี้คำตอบอะไรหรือว่าจำ choice เอานะครับก็เรียกว่าเป็นหมุดหมายความทรงจำที่เจ๋งมากๆหนึ่งสำหรับผมเลยสนุกมากเกมนี้ก็บางคนเป็น motion sickness เลยนะเกมนี้แต่ผมมาชอบมากๆนะครับ ต่อไปเอลครับผม เอลเป็นตัวละครที่ผมผูกพันไม่เยอะมากผมเล่นไม่ค่อยบ่อยนะครับแต่ก็เป็นตัวละครที่ เรียกว่าเป็นหมุดหมายหนึ่งในซีรีส์จักรวาลนะครับ ZX นะครับมีโมเดลนะครับในการรวมร่างนะครับโมเดล Z โมเดล X นะครับผมก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกอีกตัวหนึ่งนะ น้องก็มีถ้าจำไม่ผิดมี2ภาคนะผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็สนุกทั้งคู่เลยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ น่าเบื่อแต่ว่าปัญหาของมันก็คือว่า puzzle ของมันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ต้องใช้ลูกเล่นในการคิดเยอะๆอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอ่ะไม่ค่อยชอบ Rockman 9ถึง11 เท่าไหร่เพราะว่าของซ่อนมันไม่มีนะครับแต่ไอตัวเนี้ย ภาคเนี้ยทำเจ๋งมากคือยอมใจเลยว่าเนี่ยครับเขาเอาความเป็น Rockman ใส่เยอะจริงๆฮะแล้วมี puzzle มีของซ่อนเยอะมากจริงแล้วของซ่อนไม่ได้ใช้แค่แบบ ตัวเราไปหาอย่างเดียวนะต้องใช้ skill ตัวละครพิเศษของเราอะครับที่แปลงร่างได้เนี่ยโมเดลต่างๆเข้าไปหาของด้วยคือแบบ มันจริงๆครับ ส่วนต่อไปก็ Rockman Zero นะครับผมหรือว่า Zero Z นะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน character หมุดหมายของใครๆหลายคนนะครับผมออกมา4ภาคแต่เต็มอิ่มจริงๆครับ สนุกทั้ง Story Mode เรียกว่า story ก็เข้มข้นนะครับ บอสก็สนุกนะครับ gameplay ก็ดีนะฮะแถมของซ่อนก็โคตรจะเยอะนะครับแต่ข้อเสียผมมีข้อเดียวเองคือไซเบอร์เอลเนี่ย ผมไม่กล้าใช้ พอได้มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบสงสารน้องอ่ะคือเรากินน้องเข้าไปเลยไงเราไม่อยากใช้อ่ะถังองถังอีอะไรเงี้ยมันไม่หามาใหม่ไม่ได้แล้วคือถ้าเป็นไซเบอร์เอลที่แบบ ฟาร์มได้คือเก็บมาใช้ใหม่ได้ผมโอเคนะแต่ที่แบบ ใช้แล้วเสียไปเลยอ่ะมันเสียดายอ่ะมันไม่กล้าใช้อ่ะเราก็เลยต้องแบบ เล่นแบบ stat ห่วยๆเล่นทั้งเกมครับแล้วก็กลายเป็น hard mode ทันทีเลยฮะด้วยความรักเอลไงครับรักน้องเอลนะครับผมไซเบอร์เอลไม่อยากให้ทำร้ายไม่อยากให้ตายนะครับแต่ถ้าเราเล่นผมเคยเล่นแบบปลดล็อกหมดนะเกมโคตรง่าย คือมันปรับ balance เกมได้เจ๋งมากๆผมยอมเลยว่าเกมนี้คือเกมที่พัฒนา Rockman มาขีดสุดจริงๆครับสมบูรณ์แบบมากๆนะครับข้อเสียก็อย่างที่บอกแหละว่าเสียดายไซเบอร์เอลอุตส่าห์สะสมแทบตาย ตัวต่อไปครับผมนางเอกในใจหลายๆคนนะครับน้องโรนะครับผมโรจังจากซีรีส์ Rockman นะครับก็เป็นตัวละครแม่บ้านนะครับ ที่ดร.ไรท์นะครับทำออกมานะก็จริงๆแล้วดร.ไรท์เนี่ยก็สร้างล็อกโรมาเนี่ยเป็นพี่น้องกันแล้วก็ออกแบบมาเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับแต่ว่าตัว Rockman เนี่ยมีเหตุจำเป็นที่จะต้องปรับแต่ง part ตัวเองเพื่อปกป้องสันติสุขของมวลมนุษยชาตินะครับเพราะว่าดร.ไวลี่นั่นเอง ตัวโรจังก็มาในชุดคลาสสิกนะครับตัวนี้ นี่แล้วก็การวาดก็ยังน่ารักเช่นเคยนะครับตัวโรจังเนี้ย มี เสียดายไม่มี skin นะผมไม่ได้ skin มาถ้าเกิดเขามี skin นะปรับเป็น Rockman 1หรือ Rockman 8ได้อะไรเงี้ยผมว่าจะชอบมากๆแต่ว่าอันเนี้ยถ้าจะไม่ผิดจะเป็นชุดของ Rockman 8นะครับ ต่อไปครับผมโอเปอเรเตอร์สาวนะครับเลเยอร์นะครับ เลเยอร์ตัวนี้ก็ไม่มี skin นะ บางตัวผมจำไม่ได้จริงนะว่ามี skin ไหมนะครับ อันนี้ก็มาพูดสดๆเนาะ Layer ก็เป็นโอเปอเรเตอร์สาวที่เราไม่เคยเห็นดวงตาของเธอนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดีๆก็จะเห็นดวงตาของเธอได้นะจากการซูมเข้าซูมออก นะอันนี้ก็เป็น character ตัวหนึ่งที่มีเสน่ห์แล้วก็สามารถปลดล็อกมาเล่นได้ด้วยนะ ใช้ rapier นะครับในการเล่นนะก็จะเป็น moveset จะคล้ายๆกับซีโร่นะครับผมเหมือน Palette ที่ moveset คล้าย Accel นั่นเองนะครับอันนี้เราสามารถซูมให้เห็นได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดดีๆ จังหวะดีๆ มันจะเห็นดวงตาน้องเขานิดนึง เนี่ยแวบๆเห็นไหมครับตะกี้ผมกด แวบเนี่ยฮะสามารถเห็นดวงตาน้องเขาได้นะครับ ว่ามันจะเป็นจังหวะ error ของ bug ตรงดวงตานะฮะก็ใครไม่เห็นดวงตามาดูเกมนี้เอานะครับ นี่ก็คือ Layer นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ตัวหนึ่งแล้วก็เก่งมากๆนะตอนผมเล่น rank A แรกๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage เยอะๆตอนเวลาผมไป เล่น ขึ้นไต่หอนะครับ แล้วก็สู้กับบอสนะครับ เพราะว่าถ้าจ้วงรัวของเธอเนี่ย ไม่รู้กี่ฮิตเนี่ยนะครับ แรงมากๆ ต่อไปมาริโน่นะครับผมหนึ่งใน character ที่เราเล่นได้ใน X Command Mission นะครับ ก็มี skin นะครับอยู่ 2 แบบเอามา skin แรกก่อนดีกว่า skin คลาสสิกก่อน มาริโน่คลาสสิกครับตัวสีชมพูนะครับ เป็นจอมโจรสาวนะ ตัวละครนี้ก็สำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้เก่งมากใน Command Mission นะผมไม่ได้ใช้เธอเป็นตัวหลัก แต่ว่าก็ไม่ถือว่าแย่นะครับเนี่ยก็เรียกว่าตัวละครที่ออกแบบมาได้สวยนะ แล้วก็มีเสน่ห์ในสไตล์นินจานะครับ เรียกว่า อยากได้นินจาความเป็นญี่ปุ่นเนาะ Japan soft power เนี่ยก็ใส่นินจาเข้ามาใน character ซะเลยนะครับ ก็มีน้องมาริโน่นี่แหละครับผมเป็นนินจาสาวนะครับ แล้วก็ไอหัวหางม้วนๆเนี่ยผมมันถึงกระรอก มันก็เหมือนเป็นนินจาสาวที่เป็นความรู้สึกเหมือนกระรอกบินอะไรเงี้ยนะครับผมก็น่ารักดีนะครับ ถ้าตอนเปลี่ยน skin เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าโปรไฟล์มันเปลี่ยนไหมถ้าจำไม่ผิดมันจะเปลี่ยนอยู่นะ เหมือนบางทีเขาก็ตั้งใจทำบางทีเขาไม่ตั้งใจบางทีก็ตอบยาก นี่ ท่าก็เท่ตามสไตล์นินจานะครับ แล้วก็ตัวละครนี้เอาไว้สำหรับทำ speedrun ได้ดีด้วยนะครับผมนี่ท่าเปลี่ยนเห็นไหม ก็ตัวละคร speedrun ที่เจ๋งมากตัวหนึ่งครับ เพราะว่าตัวละครนี้เขามีท่า dash 2ทีนะทำให้เราสามารถที่จะไปในที่ที่บางอย่างที่แบบ ปกติต้องกระโดดหลายครั้งอะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นตัวละครที่เจ๋งตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น waifu ของใครหลาย ๆ คนนะครับ ออกแบบมาก็สวยงามมาก ๆด้วยนะครับ ต่อไปครับ คู่ปรับตลอดกาลของ X นะครับผมวาว่าครับ ก็แรก ๆ เนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ย เพื่อ เป็นศัตรูคู่อาฆาตของ X ว่าเฮ้ยหุ่นยนต์ในตำนานเหรอฉันเนี่ย A พิเศษนะเว้ยฉันเก่งกว่าแกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่หลังๆไปหลังมาเหมือน เบียวอ่ะเหมือนแบบว่า ฉันแค่อิจฉาแล้วก็มี Mark นู่น Mark นี่เต็มไปหมด ซึ่งผมโคตรงงเลยว่าวาว่ามันหายไปบาง Mark คือมันมี Mark 1ใช่ไหมก็คือตั้งนี้ Mark 2 อ่ะไม่เห็นอะไรเงี้ย Mark 3 มาเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยงงๆว่าแบบอยู่ดีก็โดดไป Mark 5 ตอน X8 อะไรเงี้ยเราเอา Mark 4 หายไปไหน มันต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่ครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้คำตอบของข้อมูลนี้เนาะใครมีคำตอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับว่าไอ้วาว่า Mark 4 มันไปไหนฟะ Mark 2 ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แล้ว Mark Five อ่ะเป็นสุดท้ายหรือเปล่าเพราะว่าตัว V คือวาว่าใช่ไหมแล้วมันก็ตรงกับ V ที่แปลว่า5ของภาค5คือว่า Mark Five พอดีนะครับก็ไม่รู้ว่ามันไม่น่าจะมีต่อแล้วด้วยหรือเปล่าด้วยเหตุผลนี้แล้ววาว่าก็น่าจะจบจักรวาลไปแล้วด้วยเพราะว่าใน X8 เนี่ยตัวละครที่เป็นตัวร้ายจริงๆอ่ะไม่ใช่ซิกมาแล้วมันจักรวาลมันสิ้นสุดลงตั้งแต่ X7 แล้วไงว่าซิกมาได้จากไปแล้วอย่างสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ไม่มี skin เหมือนเดิมนะครับโอเค2ตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่เอเรียครับผมขอ skin ปกติก่อนแล้วกันเนาะ โอเปอเรเตอร์สาวนะครับผู้อัจฉริยะ ผมต้องบอกเลยว่าเธออัจฉริยะมากๆนะครับอัจฉริยะขนาดที่เกตอิจฉาเกตใน X6 อิจฉาว่าเธอเก่งมากๆนะครับแล้วก็เพราะความอิจฉานั่นแหละมันก็เลยเป็นประเด็นปัญหามา แต่ผมก็ยังงงๆว่าอัจฉริยะยังไงวะผมยังไม่เห็นผลงานเธอจริงๆจังๆนอกจากเป็นโอเปอเรเตอร์แล้วก็ พูดไปพูดมาแนะนำเราอย่างเดียวเลยนะไม่เห็นความเป็นอัจฉริยะของเธอเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึงนะครับว่า story เขียนมาอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่เห็นความเป็นอัจฉริยะของเธอเท่าไหร่นะครับ มาดู skin กันดีกว่า นี่ฮะ skin นะครับชุดว่ายน้ำ ก็น่ารักดีนะครับยังความเป็นโอเปอเรเตอร์เหมือนเดิมครับแต่ว่า พอกลายเป็นชุดว่ายน้ำปุ๊บกลายเป็น waifu เฉยเลยครับแล้วก็เนี่ยฮะภาพงดงามงามงดนะครับผมงามหยดย้อยนะครับคือ รู้เลยว่านักวาดอ่ะเจ๋งจริงครับ งานภาพสวยมากๆเนี่ยฮะคือแบบดีไซน์ของต่างๆรูปภาพต่างๆเนี่ยครับเรียกว่าสมบูรณ์นะเนี่ยแล้วก็มีลูกเล่นด้วยนะว่าแบบให้มีความเป็น robot ตรงเข่าเห็นไหมครับให้รู้ว่ายังมีความเป็น robot อยู่เนี่ยผมว่าเขาออกแบบมาได้แบบ สุดยอดมากๆเลยนะครับผม งานสวยมากๆจริงยอมใจเลยครับ แต่ว่าก็นั่นแหละถึงงานสวยแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าขาดแรงสนับสนุนของทุกๆคนนะครับเกมมันก็ไม่ได้ไปต่อ ก็เป็นน่าเสียดายตรงนี้นิดนึงเนาะ นี่ ตัวนี้เรามาดูว่าสีมีไหมนี่ไม่มีครับเหมือนเดิม ต่อไปตัวสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้นะครับโหผ่านไป20นาทีแล้วเนี่ยคุยไปคุยมาก็เพลินเหมือนกันเนาะนะครับว่าความชอบของ Rockman เนาะใครก็ชอบแล้วก็มาคุยกันสบายครับซีโร่ครับผม นี่ ซีโร่ตัวนี้ผมมีความขัดใจนิดนึงคือชุดสีชุดเขาครับคือมันแดงแบบแดงแปลกๆเห็นเขาบอกว่ามันเป็นแดงแบบไม่ใช่ X1 อ่ะ X3 อ่ะมันจะแดงแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องข้อมูลใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะว่ามีแดงแบบนี้ด้วยนะครับ ตอนซูมก็จะเป็นอีกแดงหนึ่งเห็นไหมคือมันมีความแปลกๆตรงไอแดงตะเกียบมันไม่แดงแบบที่เราคาดการไว้นะแต่นี้ก็แดงสวยมากนะครับแล้วก็ซูมครับ นี่ความหล่อของเขาไอความหล่อไม่ใช่หล่อความหล่อความเท่ของเขาครับผมเรียกว่า Rockman X เนี่ยเอาจริงๆนะที่มันไปได้ไกลเนี่ยมีคนชอบเยอะอาจจะมาจากเซโร่เป็นหลักก็ได้นะครับเพราะว่าเขาคือนาย ผมทองสุดเท่นะครับแล้วก็ เก่งแล้วก็เป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นทุกๆอย่างให้ X จริงๆครับบางคนก็มาจิ้นกันเนาะแต่ว่าผมไม่จิ้นนะเพราะว่าเขาก็มีคนรักของเขาเหมือนกันนะครับถึงคนรักของเขาจะเป็นภาพมายาไปแล้วก็ตาม มาดู skin กันดีกว่าครับ skin นี้มาตั้งแต่วาเลนไทน์ซีโร่ปีแรกๆเลยครับ ก็เป็นที่ฮือฮานิดนึงนะว่าเอ้ยเท่แฮะเซโร่ใส่ชุดแบบนี้นะครับ แต่ว่าเสียดาย skin นิดนึงคือมันทำแบบเนี้ยมันไม่มันทำแบบแค่ skin ครอบอะมันไม่ได้แบบสนใจเรื่องของความสวยงามในเรื่องของการแบบ ทับเสื้อผ้าอะไรเงี้ย layer ตรงเนี้ยไม่ได้ทำสมบูรณ์มานักนะครับ ผมก็เสียดายนะครับแต่งานตรงนี้ก็สวยจริงครับ คือ ผมซูมภาพเต็มให้ดูฮะนี่ฮะ คือมันเท่จริงนะ ดีไซน์ก็เป็นการดีไซน์ใหม่ด้วยนะ ชุดเซโร่ก็ไม่ได้ชุดแบบเดิมๆด้วย ผมว่าออกแบบมาสวยมากๆนะครับ แล้วก็ดูเกาะขาดิโคตรเท่อะคือ พอใส่ layer ดำแล้วอ่ะมันสวยงามมากแล้วก็ตรงเข่าก็สวยนะครับ ชุดเกราะก็ออกมาดูดีนะ เรียกว่า เท่จัดๆนะครับผมเซโร่คนนี้ และนี่ก็คือจบไปแล้วครับกับ part ของ rank B กับ rank A นะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงกันก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกัน rank S นะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่แต่ตัวไหนนะครับ จะไล่จากตัวที่ผมยังไม่มีก่อน จะไล่ตัวที่ผมมีก่อนยังไงติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ